สพฐ.ห่วงใยเหตุเพลิงไหม้บ้านพักครู เร่งเยียวยาความเสียหาย พร้อมเน้นย้ำความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า จากกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักข้าราชการครู โรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา จำนวนหนึ่งหลังสามคูหา ซึ่งมีครูอาศัยอยู่จำนวน สาม คน โดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เนื่องจากครูสองคนได้กลับบ้านที่ต่างอำเภอ และอีกหนึ่งคนได้ออกไปทำธุระข้างนอกโรงเรียนนั้น ว่าที่ร้อยตรีธนุกล่าวว่าจากเหตุที่เกิดขึ้นดังกล่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล มีความห่วงใยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ประสบเหตุ จึงได้สั่งการให้เข้าไปช่วยเหลือดูแลความปลอดภัย และเยียวยาความเสียหาย ซึ่งได้มอบหมายให้ ดอกเตอร์ทีพวังคนันท์ รองเลขาธิการกปท.ศูนย์ความปลอดภัยสพฐ.ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและดูแลช่วยเหลือโดยทันทีจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าบ้านพักครูเสียหายทั้งหลัง ทรัพย์สินในบ้านพักได้รับความเสียหายทั้งหมด พิจารณาจากสถานการณ์เบื้องต้นว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุไฟฟ้าลัดวงจร พร้อมกันนั้นเลขาธิการกปท.ได้ฝากความห่วงใยและให้กำลังใจครูที่ได้รับความเดือดร้อน และเน้นย้ำให้ผู้บริหารเขตพื้นที่ และผู้บริหารโรงเรียน ตระหนักถึงความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด เพิ่มความระมัดระวังและสำรวจตรวจตราพื้นที่ภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอด้วยจากเหตุการณ์นี้ได้มอบเงินช่วยเหลือในนามสพฐ.ให้แก่ครูทั้งสามคน รวมถึงจัดหาที่อยู่อาศัย เครื่องอุปโภคบริโภคตามความเหมาะสม พร้อมทั้งได้ประสานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเช่น สกสค ในจังหวัดเพื่อหาทางช่วยครูที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป